เฮ้ย โหเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันมืดขนาดนี้ <laughs> มีอันนี้ใหม่ครับโหมดใหม่ mega ห้าสิบ player บวก อืม ใส่หัวเลย <laughs> ไม่เอาได้ไหมเนี่ย อ่ะทุกคนลองดูสิเฮ้ยเจ้าเกมแทงจุด ไอ โอ เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมเองนะครับหน้ายิ้ม iucc นั่นเองนะครับเรากลับมากับแทงจุด ไอ โอ กันหน่อยไม่ใช่ <laughs> โทษโทษโทษ เรากลับมากับ แทงเกมกันหน่อยนะครับซึ่งเขามาจากแทงจุด ไอ โอ นะทุกคนนะใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่านะครับกลับไปดูกันได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้ใช่เลยครับผมตายแน่นอน <laughs> โอ้ พี่แกยิงไม่สนดินสนพรมเส้นสนแดนสนอะไรทั้งสิ้นดูทุกคนโอ้โห ผมจะรอดได้กี่โมงเอาล่ะเรามาดูกันหน่อยซิว่าอัปเดตเนี่ยรู้สึกว่ามีหน้าล็อบบี้นะตรงนี้มี upgrade shop ครับทุกคนตรงนี้โอ้ upgrade shop ผมมี gem อยู่ เก้าหมื่น ทุกคนเพราะว่าผมไปฟาร์มนอกรอบมานั่นเองนะครับ <laughs> ซึ่งตรง obby ตรงนี้เนี่ยเรานะครับสามารถอ่าอัปเกรดได้อ่ามีอัปเกรดใหม่โหมดใหม่มีแค่เดียวนะตอนนี้อัปเดตที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาภายในสิบเอ็ดวันอะไรก็แล้วแต่นะทุกคนนะ Red vs Blue นี่ครับหรือว่าไม่ก็โปรเลยครับเรียกได้ว่าเก่งจะจัด <laughs> มีแต่คนเก่งในนี้ซึ่งเราเนี่ยก็จะได้ gem เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนตรงนี้ใครที่คิดว่าเก่งนะครับเดี๋ยวรอโปรมานะครับแล้วก็ไป fight กันไปตบกันผมขอเล่น ธรรมดาได้ไหม <laughs> ผมยังไม่เก่งมากพอนะครับแล้วก็เล่นเวียดบูเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนน่าสนใจมากๆเลยอะเรามาดูหน่อยซิว่าตอนนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนอกจากตรง mega นะครับเราจะมีอีกสองฝั่งก็คือ upgrade shop แล้วก็มี tank shop นั่นเองนะครับที่เหลือไม่มีเนาะยังเหมือนเดิมซึ่งที่ผมเก็บ gem มาเยอะขนาดนี้นะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ย เราจะสามารถเข้าไปที่ shop และก็ซื้อของได้นั่นเอง <laughs> ซึ่งที่ผมซื้อมาล่าสุดเนี่ยเมื่อเรากินเจ้าตัวเล็กๆหรือว่าฆ่าคนได้ถึงเวลหกสิบเนี่ยผมสามารถอัปเกรดเป็นขั้นนี้ได้เลยนะครับ เก้าหมื่น gem ผมไม่ได้เติมเลยเล่นธรรมดานี่แหละนะครับเกมนี้น่ารักมากโอ้ยอันนี้สายชนที่ผมชอบเลยนี่หว่า ร้อยสามสิบเวลโอ้แต่ว่าไม่น่าจะถึงผมตายก่อนเอางี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาสายอื่นกันบ้างดีกว่ามันอาจจะน่าเบื่อกันไปครั้งก่อนเล่นไปแล้วเรามาเล่นสายยิงรัวดีกว่าทุกคนโอ้โห ดูตรงนี้ทุกคนโอ้เดี๋ยวไว้คลิปหน้าๆแล้วกันนะทุกคนนะเราไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้เอาล่ะเกมนี้ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยผมคิดว่านะสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ครับเราเลยครับอัปเกรดให้ครบก่อนดีกว่าผมเนี่ยอยากจะอัปเกรดสายยิงรัวนะครับวันนี้เราจะเล่นสายยิงรัวเราจะไปตรงที่ bullet speed ไม่ใช่ตรง fire rate นะครับ fire rate แปลว่าอัตราการยิงนั่นเองนะทุกคนนะอ่ะลองดูหน่อยซิว่าถ้าไปสุดเนี่ยเขาจะใช้ gem เท่าไหร่นะครับฟับ ยังต้องใช้ gem อยู่นะฮะเดี๋ยวเรื่องแท้งเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้านะครับ <laughs> ตรงนี้ต้องสุดก่อนนะทุกคนนะวันนี้ โอเคห้าหมื่น gem แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าสิบหก Robux เองนะทุกคน <laughs> แป๊บหนึ่งผมขออนุญาตคิดก่อน ถ้าห้าหมื่น gem โอ้โหพอเลยโอ้ เดี๋ยวนะคืออ่ะขั้นต่อไป เอ้าอ๋อ พอใช้ปุ๊บ ก็จะเริ่ม ก็จะเริ่มต้อง ใช้ Robux มากขึ้นอ๋อหรือว่าตรงนี้มันมีไม่จำกัดอ๋ออาจจะมีไม่จำกัดครับตอนแรกคิดว่าขั้นละสิบเก้า Robux ไม่ใช่นะครับโอ้แสดงว่าถ้าเราอยากจะไปใส่ไหนเนี่ยก็คือเราสามารถอัพได้ไม่จำกัด <laughs> โอ้โห โอ้ใช่เลยครับอันนี้ Robux ชัดเจน อืมพลัง Robux <laughs> อ่ะยิงรัวมาหน่อย วันนี้เราจะยิงรัวมากๆนะครับทุกคนห้าหมื่น อย่าอัพเกรดต่อไปได้เรื่อยๆทุกคนผมคิดว่าน่าจะไม่สิ้นสุดนั่นเองนะฮะตรงนี้ดูท่าทางแล้วนะครับ ใช่ครับมันไม่สิ้นสุดครับทุกคน <laughs> มันไปได้เรื่อยๆ โอเคโอเคงั้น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 พอก่อนพอก่อนอ่ะที่เหลือก็อัพธรรมดาธรรมดามาโอเคเนาะอันไหนที่เราไม่โอเคก็ Robux ไปเลยอ่ะ <laughs> ยิงรัวขนาดนี้ดูสิว่าเราจะสู้ได้หรือยังแต่ว่าเราเริ่มต้นมาปุ๊บก็เท่าคนอื่นนะทุกคนนะเราต้องฟาร์มเลเวลก่อนเอ๊ะแต่มันมืดเกินไปไม่ไม่ไม่เอามืดได้ไหมเนี่ย <laughs> ทำไมมันต้อง dark ขนาดนี้อันนี้คือแบบเราสู้กับคนเทพใช่ไหมห้าสิบคนเนี่ยมันก็เลย dark ขนาดนี้ตอนนี้เวลสี่เลยครับยิงแค่สองอันทุกคนเราจะอัพ fire rate ตรงนี้เราอัพได้ถึงเอ่ออ่ะ auto มาอัพได้ถึงสิบห้านะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนี่ครับถ้าเราถึงสิบห้าเนี่ย เราจะยิงรัวได้แค่ไหนเชียวนี่ครับอือฮึนี่ใช้ตัวชนเลยครับเอาตัวแรกทุกคนแค่นี้ก็เริ่มรัวแล้วนะ <laughs> เริ่มรัวแล้วนะครับหรือว่ามันมันตันได้เท่าไหร่ทุกคนมีใครรู้ไหมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับคลิปนี้โอ้ยมันมีกลางคืนกลางวันกลางวันกลางพี่ผมเพิ่งมาเออเย็นๆ <laughs> ผมงอนแล้วนะอย่างงี้บอกแล้วผมงอนใส่พี่เลยนะพี่อย่าเพิ่งฆ่าผมเลยนะครับใครรู้บ้างว่าตันเนี่ยที่สุดได้เท่าไหร่นะทุกคนนะผมจะได้เติมถูกนะครับ <laughs> จะได้คิด Robux ถูกว่าโอ้ต้องเติมมาเท่าไหร่กับเกมนี้กว่าจะไปสุดนะครับอ่ะอันนี้สิบห้านะครับก็น่าจะสุดระดับหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้ไปแปดแล้วนะครับเวลเก้าได้มาแปดแต้มนี่เป็นไงเริ่มยิงรัวนะครับอ๋อ <laughs> เริ่มยิงรัวนะครับใช่ย่อยที่ไหนนะฮะเปาะเปาะเปาะไปแล้วก็ยิงรัวไปอีกนี้ยิงรัวไปอีกดูทุกคนความรัวโอ้โหยิงรัวๆ <laughs> คลิปนี้ผมขอแค่นั้นโอเคโอ้โหดู มันรัวมาก โอ้โห ยิงแบบปิ้ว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 อ่ะ โอ้อย่างรัวครับตอนนี้อย่างรัวรัวจัดจัดโอ้ยสีม่วงสีม่วงกินหน่อยกินหน่อยงำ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 เออโอเค ยิงรัวต่อไปครับไม่อัพอย่างอื่นอัพแค่ยิงรัวกับ spammer ครับ spammer ก็คือยิงรัวขึ้นไปอีกครับผมตอนนี้ยิงรัวเข้าขั้นเลยครับ <laughs> ยิงรัวแบบ เข้าเส้นเรียบร้อยนะครับตอนนี้โอ้โหยิงรัวจัดจัดตอนนี้อือหืออันนี้คือตามที่สุดนะตอนนี้ทุกคนดู <laughs> อยากให้ผมเติมอีกไหมนะครับฝากกระทืบไลค์หน่อยนะครับตอนนี้ sub เราใกล้ ห้าแสน sub แล้วนะครับ คิว แอนด์ เอ ใกล้มาแล้วแล้วก็ร้านใน iucc shop นะทุกคนนะถ้าใครอยากจะให้ Robux ผมนะครับเติมเยอะๆนะครับเพื่อทุกคนเพื่อจะได้เห็นผมเติม Robux ฝากอุดหนุนหน่อยละกันนะครับดูทุกคนล่าสุดเนี่ยดูนะดูนะดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยนี่มันโอ้โหดู โอ้โหโอเคขอโทษครับขอโทษครับขอโทษอย่านะ อย่านะ <laughs> เฮ้ยผมยิงรัวมากอะทุกคนเมื่อกี้ ดูยิงรัวแบบโอ้ยแต่ว่าแต่ว่าครับ โอ้ยิงรัว ยิงรัวโอ้โหยิงรัวแต่ damage <laughs> เหมือนไปเกาหลังให้เขาเลยโอ้โห งั้นเดี๋ยวเราเอา damage หน่อย damage แล้วก็ความความแข็งแรงของกระสุนผมคิดว่าผมจะ up ความแข็งแรงของกระสุนก่อนดีกว่าเพราะว่าเราปล่อยกระสุนได้เยอะขนาดนี้ยิ่งกระสุนเราแข็งแรงนะบอกเลยว่าสู้ได้ทุกคนนะครับเห็นไหมทุกคนเขาเริ่มจัดการกระสุนผมไม่ได้นะครับเพราะมันเยอะเกิน <laughs> เยอะไม่พอนะทุกคนนะยัง <laughs> แข็งแรงอีกโอ้ผมว่าอันนี้ เลือดของกระสุนเยอะขึ้นดีกว่า damage ช่างมันตอนนี้ <laughs> damage ไม่เน้นโอ้ดูทุกคนคือ damage ไม่ได้แรงนะทุกคนแต่ว่าคือกระสุนผมดูเขาจัดการกระสุนผมไม่ได้เลยครับเฮ้ย อ๋อ <laughs> เฮ้ยสายโอ้สายนี่ขี้โกง ทุกคนดูมันยิงรัวมากอะแล้วยิงรัวแบบไม่พอกระสุนผมแข็งอีกอะครับพี่ <laughs> อัปเกรดได้ต่ออามามาเอาเน้นสายกระสุนแข็ง ตอนนี้ Robux ยังไม่แพงนะครับแต่ก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆเอาละขออีกสักสักสองสามรอบนะครับอย่าเพิ่งมีใครฆ่าผมนะครับ อ่าโอเค ผมขอกระสุนแบบแข็งโป๊กเลยนะครับทุกคน <laughs> ออกมารัวไม่พอแข็งโป๊กอีก โอ้โหดูดูความโกง ครับอ้าวยัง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 ได้อีกอ่ะอ่ะอีกนิดนึงครับร้อยเก้าสิบเก้า Robux อือพอละวันนี้ <laughs> เปลืองไปแล้ว อ่าดูครับชึบนี่ครับ ดูทุกคนดูความเยอะของกระสุนของเราเนี่ยครับและคุณเชื่อไหมตอนนี้ความแข็งกระสุนคือสิบสามนี่ครับใครอ่อนด้อยกว่าเนี่ยคือยิงกระสุนผมไม่เข้านะผมว่าผมอาจจะสู้หลายๆคนได้เลยผมอยากลองอ่ะ นั่นอ่ะผมอยากลองมากเลยอ่ะเดี๋ยวจะต้องอัพความเร็วของกระสุนนะทุกคนโห โห โห ทุกคนดูผมสู้ได้อันนี้คือเฮ้ยผมสู้ได้จริงทุกคน <laughs> damage ไม่แรงเลย แต่ว่าครับผมยิงได้รัวมากๆโอ้คนนู้เขาเวลเท่าไหร่ไม่รู้น่าจะเยอะกว่าผมเยอะนะครับแต่ว่าเราสู้ได้ <laughs> เราขี้โกงจริงครับทุกคนตอนนี้นั่นแหละเขาถอยเลยเราเอา Buster ป่ะหรือว่าเอาอะไรเดีย Storm อันไหนรัวสุดอะทุกคนอันนี้ป่ะ อันไหนรัวสุดเอ่ย อันนี้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าจะต้องศึกษาให้ดีดูทุกคนดูเขาเคลียร์กระสุนผมไม่ได้นะครับ <laughs> งั้นผมจะเอา Buster เนี่ยครับ โอ้ Buster ก็ดูโหดูเยอะนะแต่รู้สึกว่าเมื่อกี้เยอะกว่าหรือเปล่างั้นขั้นต่อไปเราอัพความแข็งแกร่งไม่ได้แล้วเรายังไม่อัพ damage นะครับเราจะอัพความเร็วของกระสุนครับผม <laughs> ทำไมผมอัพแต่สายดูคือกระสุนเราจะไปไวมากๆทุกคนดูเห็นไหมเห็นไหม คือไม่มีใครหลบได้อะทุกคน damage damage น้อยเน้นเกาไม่เน้นแรงแต่ว่ากระสุนเน้นแข็งด้วยโอ้โหผมว่านะ โอ้ผมว่าสู้ผมยากครับ ผมว่าสู้ผมยากครับ คือไม่ต้องอัพเลือดอะทุกคน <laughs> มันมีกระสุนที่แข็งแล้วก็ เหมือนแบบแบบช่วยเหมือนแบบช่วยช่วยป้องกันอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแบบนี้แหละกำลังดีไหมทุกคนโอ้เขาต้องหนีผมอะ บอกเลยว่าแกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ๆหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหดูกระสุนผมไม่ลดเลยนะครับตอนนี้ คือเรียกได้ว่าสู้เขาได้แบบชิวๆนี่ครับ เขาแอบแล้วครับ <laughs> แต่แกไม่เนียนหรอก แกอย่างนี้แกไม่เนียนหรอกไม่เนียนเลยไม่เนียนเลยแม้แต่นิดเดียวไม่เนียนเลยไม่เนียนเลยโอ้โหกระสุนผมโหดจัด โอ้ และขั้นสูงสุดทุกคนผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับ Ultimate นี่ครับ ปั๊ม มาครับทุกคนดู โอ้โห โอ้โหลำบากแน่นอนครับเจอผมยุคนี้นี่เรียกได้ว่าหน้ามืดแน่นอนนะครับ <laughs> หน้ามืดแน่นอนนะครับโอ้โห โอ้โหแย่ละอย่างนี้ ผมสามารถไปเวลหนึ่งร้อยห้าสิบได้ไม่ยากนะครับเวลสูงสุดของเกมนี้คลิปหน้าน่าจะได้เลยนะครับอ่ะเราเริ่มมี damage นะครับมาเริ่ม damage แล้ว <laughs> ไม่ใช่แค่สู้ผมไม่ได้ไม่พอคุณยังโดนแค่ สองสาม เม็ดคือตายนะครับตอนนี้ดู โอ้โห โกงไปไหนแล้วเนี่ย เวลเจ็ดสิบเอ็ดเรียบร้อยนี่ครับโอ้เรียกได้ว่าใครเจอผมนี่คือสยองนะครับทุกคนดู ปิ้ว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 ตาย What is that โอ้อย่างโกงอือหือตายแน่ตายแน่แกไม่รอดแน่ทุกคนดู ดู ดู <laughs> โอ้โหตายหมดคนนี้รู้สึกว่าจะปล่อยรัวมากๆนะครับทุกคนแต่เราปล่อยแยกแต่ว่าเห็นไหมทุกคนดูคือกระสุนเรามันแข็งขนาดที่แบบเขาเขาเขากันไม่อยู่อ่ะ ทุกคน <laughs> ผมกันอยู่นะผมกันอยู่นะแต่ว่าเขากันผมไม่ค่อยอยู่นะครับอุ้ยแต่ว่าก็ลำบากนะทุกคนดูดูดูอุ้ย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  รู้สึกว่าจะไม่ค่อยจะไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกันแต่ว่าก็ก็ก็โอเคนะครับทุกคนอ้าวเขาแอบอย่างนี้เสร็จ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 เราเลยนะเบี้ยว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 แล้วก็ปั๊ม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 พี่ผมว่าเราค่อยสู้กันนะพี่เวลสูงกว่าผมตั้งสองเท่าอ่ะผมแปดสิบเขาร้อยหกสิบโห ผมว่าเลิกเลิกเลิกอ่ะเราเลิกคุยกันสักแป๊บหนึ่ง <laughs> เราเลิกคุยกันสักแป๊บหนึ่งนั่นอะไรอ่ะทุกคนอ๋อฟักทองมันต้อง ต้องคนเทพเท่านั้นทุกคน โอเค ได้ครับโอ้เวลได้มาหนึ่งเวลโอ้โหเราเวลเวลเราเริ่มไม่ขึ้นนะทุกคนนะตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยผมคิดว่าเราเอาเนี่ยสามอันเนี้ย damage เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะสู้คนอื่นได้เลยอ่าเลือดเลือดกระสุนเยอะขึ้นครับไอ้ความเร็วกระสุนใช่ไหมอ๋อเลือดกระสุนเยี่ยมซูมไปขอ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเกือบได้ เก็บของมาโอเค ไปทุกคนผมเจอคนล่าแล้วครับอ้าวคนนี้ไม่รอดนะครับทุกคนไม่รอดนะครับเรียบร้อย เฮ้ย ห้าหมื่นเจม <laughs> เฮ้ย นี่อะไรอ่ะทุกคนเอาอะไรไงมันต้องใช้เจมเยอะมันมันต้องใช้เจมเริ่มเยอะแล้วครับมันฟาร์มได้แบบง่ายอ่ะทุกคนเกมนี้ก็เลยไม่แนะนำให้เสีย Robux นะทุกคนงั้นเดี๋ยวเห็นไหมทุกคนดูค่าปุ๊บได้ gem เยอะอ่ะ <laughs> เจ็ดร้อย gem เมื่อกี้ก็คือแบบ ฆ่าสิบคนก็ได้แบบมันมันไม่คุ้มกับการเสีย Robux เลยเราฆ่าดีกว่าไหนๆก็เก่งขนาดนี้แล้วโอ้โห speed ครับไล่ฆ่า ไปไม่รอดแน่แกแกไม่รอดแน่ เอ้ยเอ้ยอะไรอะไรโอ้โอ้โอ้ โอ้ผมรู้แล้วผมแพ้สายอะไร อ๋อแพ้สายแบบนี้นี่เองโอ้ ว่าอยู่ว่าทำไมผมเก่งขนาดนี้เรายังไม่เจอสายที่เราแพ้ทางนี่หว่า ขออนุญาตชุบชีวิตนิดนึงนะทุกคนนะโอ้โห เอาไปหนึ่งนะแกไม่รอดแน่ไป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 ตายโอเค ได้เรียบร้อยครับห้าหมื่นเจม ในที่สุดนะครับเราก็มาเกือบจะสุดแล้วกันนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเวลใช่ไหมโดยประมาณอ๋อเก้าสิบเวลนะครับอ่าตรงนี้นะครับตรงกลางๆนี่ครับยังไม่สุดมาก เรียบร้อยครับผมทุกคนดู อะไรอะไรอะไรเฮ้ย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 จะสู้โหเกือบสู้ผมได้นะเมื่อกี้ มาเลยครับปล่อยอะไรไม่รู้ตอน <laughs> ปล่อยอะไรเป็นเป็นเครื่องแบบเหมือนที่ป้องกันเลย <laughs> ป้องกันให้ไม่มีใครมาชนอ่ะทุกคนดูมีสามเหลี่ยมครับปล่อยหลังปล่อยหน้าปล่อยหน้าปล่อยหลังปล่อยมั่วไปหมดเลยครับตอนนี้โอ้โหมั่วเลยทีนี้ <laughs> โอ้โหอย่างโกงโอ้โหดูมันปล่อยเยอะจน <laughs> ปล่อยเยอะเยอะเกินไปด้วยตอนนี้อืมดูมันเยอะเกินจนเคลียร์ไม่ได้นะครับกระสุนของเราตอนนี้ อืมดูแกล้งเด็กแบบ <laughs> สนุกมาก โอ้โหพี่ขอโทษนะโอ้โหดู โอ้อย่างโกง เอาล่ะตอนนี้เหลืออันดับหนึ่งทุกคนไป เดี๋ยวเราลองสู้อันดับหนึ่งดูนะครับเป็นสายแพ้ทางด้วยนะฮะก็คือเขาจะวิ่งชวนเราได้นั่นเองโอ้โอ้นั่นแหละ เอาดิโอ้โอ้โอเคโอเคสายเราโจมตีได้สองทาง มันแข็งมากเลยทุกคนแต่ว่าได้เวลตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยไอ้เจ้าตัวนี้ตัวไวตัวไวตัวไวสายป้องกันสายป้องกันโห เราสู้สายป้องกันอย่างนี้ไม่ได้นี่ครับแพ้ทางสุดๆนะครับแต่ผมอยากเล่นในเจ้าตัวนี้มากเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับ See you ครับ